สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริรุ่นที่หนึ่งได้เข้าร่วมฟังบรรยายหลักสูตรชี้แจงพร้อมเสนอผลการเสวนากลุ่มและการไปศึกษาดูงานณอาคารศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ หลังจบการบรรยายได้มีกิจกรรมการสันทนาการและงานเลี้ยงสังสรรค์ครั้งนี้กลุ่มห้วยทรายเป็นเจ้าภาพจัดงานมาในธีมลูกทุ่งเสาหลักบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยมิตรภาพและรอยยิ้ม